สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไปงานรับปริญญานั่นเองนะคะ นี่เพิ่งเพิ่งอันนี้เพิ่งออกจากบ้านนะคะ นี่แอบส่องคุณยายนะคะ คุณยายจะไปงานรับปริญญาลูกสาว บอกให้ทาปากแดงๆก็ไม่ทานะคะ <laughs> แซวคุณยายบอกว่าต้องเขียนคิ้วทาปากแดงๆนะ คุณยายบอกว่าบอบอบอ แล้วก็มาเลือกดูช่อดอกไม้ให้กับดุษฎีบัณฑิตของเรา นี่ช่อดอกไม้เยอะแยะมากมาย สวยงามนี่มาถึงแล้วนะคะ ได้ที่พักแล้วเพิ่งลงนะคะเนี่ย เพิ่งลงจากที่จากรถนะคะ นี่คณะครุศาสตร์นะคะ ก็รอบัณฑิตอยู่บริเวณนี้ อันนี้เป็นบริเวณที่ทุกคนเนี่ยจะมารอบัณฑิตนะคะ ก็คือใกล้หอประชุมมากที่สุด แล้วก็นี่มีเขายกสตูดิโอออกมาถ่ายที่นี่เลยนะ ราคาก็ไม่แพงค่ะ สามร้อย สามร้อยบาท เริ่มต้น สามร้อย บาท แล้วก็เดินไปเดินมา แล้วก็เดินสำรวจเล่นๆนะคะ เด็กๆ อันนี้ก็เต่า อันนี้เต่าปลอมนะคะ เป็นหินนะคะ เด็กเขาก็เจอไม่ได้เนาะ เจอแล้วก็ต้องขี่นะคะ ตามสไตล์เด็กนะคะ วันนี้ถ่ายรูปรอนะคะ รอ นี่ หิวนะคะ บัณฑิตยังไม่ออกมาเที่ยงแล้ว เที่ยงกว่าๆนะคะ ยังรอต่อไป คุณยายกับหลานก็กินลูกชิ้นรอค่ะ นี่ รอ แล้วก็รอ รอ รอ นี่ นี่เริ่ม เริ่มไปละ เริ่มไปหาบัณฑิตแล้วนี่ โอ้ย คนบางคนก็ได้นกเลยนะคะ นี่นก
แม่ดูนี่นะ
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
มันสามารถกางเต็มแบบนี้ ของน้องกางยังไม่เต็มเลย
<coughs> ถูกใจเด็กน้อยนะคะ อ่า เราก็จะมาจุดรวมพลกันตรงนี้ ตรงที่ที่เขานิยมมาถ่ายรูป แล้วตรงนี้ฉากเยอะมากนะคะ ถ่ายเรียบร้อยแล้ว นี่ไงคะ เจอแล้ว ดุษฎีบัณฑิตคนเก่ง ยินดีด้วย นี่ก็เป็นภาพส่วนหนึ่งของความสำเร็จของครอบครัวเรานะคะ